ผู้ตรวจการแผ่นดินแก้ไขปัญหาถนนชำรุดเสียหายและขยะซอยเจริญพัฒนา สิบเอ็ด เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ประชาชนในพื้นที่ซอยเจริญพัฒนา สิบเอ็ด ได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เนื่องจากพื้นที่ถนนภายในซอยดังกล่าว มีสภาพชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อ และมีน้ำท่วมขัง ประชาชนในพื้นที่ต้องนำเศษคอนกรีตมาซ่อมเอง รวมทั้งมีกองขยะบริเวณกลางซอย และไม่มีการติดป้ายห้ามทิ้งขยะ ได้ร้องเรียนศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ หนึ่งห้าห้าห้า สายด่วนกรุงเทพมหานคร โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำยางมะตอยมาซ่อมแซมชั่วคราวเท่านั้น ประชาชนในพื้นที่ต้องการให้มีการปรับปรุงถนนเส้นดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม จึงได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ช่วยแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงพบว่าถนนดังกล่าวเป็นทางสาธารณประโยชน์ มีสภาพตามที่มีการร้องเรียนจริง พร้อมทั้งได้ประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ร้องเรียน โดยที่ประชุมมีมติให้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้สำนักงานเขตดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยนำหินคลุกมาปรับพื้นถนนภายในซอยเจริญพัฒนา สิบเอ็ด และให้พิจารณาอนุมัติงบประมาณ ดำเนินโครงการจ้างเหมาซ่อมแซมถนน สอง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เขตคลองสามวา จะดำเนินการประสานกับเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจ ดำเนินการจำกัดน้ำหนัก และความเร็วรถบรรทุกที่ใช้ทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าว เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไป ปัจจุบันโครงการซ่อมแซมถนนได้ดำเนินการเสร็จแล้วตามสัญญา ประกอบกับสำนักงานเขตได้ดำเนินการประสานกับสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่ เพื่อให้กวดขันรถบรรทุกที่สัญจรไปมาภายในซอย ไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย ส่วนกรณีขยะ สำนักงานเขตได้จัดเก็บขยะมูลฝอยและทำความสะอาด และประสานกับเจ้าของที่ดินให้ดำเนินการปิดล้อมพื้นที่ เพื่อป้องกันบุคคลอื่นลักลอบทิ้งขยะมูลฝอยในบริเวณดังกล่าว ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน